สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk สงครามนั้นละไปได้แล้วล่ะครับฮามาสอิสราเอลฮิซบอลเลาะห์อิสราเอลปาเลสไตน์เลบานอนกับอิสราเอลนั้น เป็นที่ แลกเปลี่ยนตัวกันไปเรื่อยๆ ทรัมป์สั่งการไว้เรียบร้อย ขณะที่ยูเครนกับรัสเซียนั้น ที่ปรึกษาของทรัมป์ก็เสร็จสิ้น การเจรจาคิดว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดียูเครนใหม่ และเซเลนสกี้ต้องออกไป และการเจรจาสงบศึกก็จะเสร็จสิ้นภายใน สาม เดือน หก เดือนจากนี้เป็นต้นไปอย่างช้าที่สุดก็คือ หก เดือน กลับมาดูให้ดีนะครับ จากนี้เป็นเรื่องของ trade war นะครับที่ทรัมป์ได้ประกาศขึ้นภาษีเรียบร้อยแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับประเทศจีน และจีนก็ได้โต้ตอบโดยกระทรวงพาณิชย์ ฟ้อง ดับเบิลยู ที โอ เรื่องการเสียภาษีเพิ่มที่ทำไม่เป็นธรรมรัฐบาลทรัมป์ขณะเดียวกันแคนาดากับเม็กซิโกก็เจอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะสร้าง recession ให้กับแคนาดากับเม็กซิโกได้แน่ ปัญหาต่างๆ เพราะทรัมป์บอกแล้วเป็นการกีดขวางทำให้ผู้อพยพเข้ามาและสร้างดุลดอลลาร์ให้อ่อนลงจากกันจากนี้เป็นต้นไปแหละครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของ Geographic Macro Outlook ต่างหากและที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังและดูกันเปลี่ยนแปลงจากนี้เป็นต้นไปในเรื่องของ trade war สงครามการค้าในการขึ้นภาษี ทั้งเหล็กอลูมิเนียมทุกอย่างสินค้าที่อเมริกาขาดดุลการค้าเพราะด้วยดอลลาร์ dollar trading นี่แหละครับ จะเห็นว่าขึ้นไป ร้อยสิบ แล้วก็นี้ลงมาอยู่ ร้อยเจ็ด ร้อยแปด และพยายามที่จะใช้คริปโตเข้ามาเป็นทุนสำรอง แล้วก็จะเป็นสกุลทองคำทำให้ทองคำนั้นจ้ำขึ้นทันทีอย่างรวดเร็ว อาจจะมีคาดคะเนว่าปีนี้ทะลุ สามพัน ไปถึง สามพันสองร้อย บางเจ้า overreaction ไปถึง สี่พัน เหรียญนั้น ไม่น่าจะเป็นไปได้มากขนาดนั้นแล้วครับ อยู่ที่ว่า บิตกลุ่มบิต จะต้องใช้สกุล trading โดย digital currency และใช้ทองคำเป็นฐานในการทุนสำรอง ก็อาจจะเป็นไปได้ทองคำนั้นจะทะลุลวงอย่างรวดเร็วไปถึง สามพัน เหรียญภายในกลางปีนี้ เพราะรัฐบาลกลางของจีนนั้นซื้อทองคำเข้าไปและเซ็นทรัลต่างๆของบิสก็ทุกคนพยายามซื้อดูทองคำเข้าไปแม้แต่ในประเทศไทยนะครับ ธนาคารกลางก็แบงก์ชาติก็เก็บทองคำเข้าอยู่ในพอร์ต การที่จะเข้ากลุ่มบิตนั้นทรัมป์ได้ข่มขู่และใครใช้ สกุลเงินบิตจะเจอภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือคำขู่และอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ ความปั่นป่วนและหายนะของเศรษฐกิจโลกก็จะเป็นได้และกระทบกับอเมริกาอยู่ดีแล้วครับ นี่คือภาพ monitor reverse กลับอยู่ดี นี่คือภาพในการตัดสินใจลงทุนให้ดีนะครับ จะเห็น asset allocation ไหลเข้ามาใน emerging market นี่คือภาพ big cap ใหญ่ๆ ในภายใน สอง ปีนี้แหละครับ การเปลี่ยนแปลงเรื่องสกุลดอลลาร์ทองคำและสกุล digital currency ที่ทุกคนจะนำมาใช้เป็นทุนสำรองนั้น แต่โดยเฉพาะ โอ อี ซี ดี คือ อี ยู คริสเตียนแรงกาดเขาไม่เอามาใช้แน่นอนเขาประกาศไว้แล้ว แต่จะลดดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ ห้า ไปแล้ว เฟดนั้นแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยยังช้าที่สุดคือมิถุนายังเร็วที่สุดก็คือเดือนหน้าเดือนมีนา ก็เป็นภาพมอนิเตอร์ของเทรนด์ดอกเบี้ยขาลง สิ่งที่ทำและพยายามจะไม่สร้างภาระเงินเฟ้อก็จะกดราคาน้ำมัน จะขุดเจาะน้ำมันปี สองพันยี่สิบหก ขึ้นมาเต็มที่ และบีบบังคับให้ยุโรปต้องซื้อแก๊สกับน้ำมันจากอเมริกา เท่านั้นเพื่อผ่อนลดผ่อนปลนในการเก็บภาษี นี่คือการข่มขู่ตลอด สี่ ปีจากนี้ของทรัมป์แต่ทำให้มุมแรงกลับไปหาอเมริกาได้ทำให้เศรษฐกิจอ่อนแอได้เงินเฟ้อจะมาหรือไม่อยู่ที่นโยบายและการเข้มข้นจะใช้หรือไม่เท่านั้นเอง กลับมาดูให้ดีนะครับ asset allocation เพราะยังไงซะทำออกจากกรุงปารีสในเรื่องของคาร์บอนเครดิต นี่คือภาพมอนิเตอร์แต่สุดท้ายภายใต้ประธานาธิบดีคนใหม่อีก สี่ ปีข้างหน้านั้น อะไรจะเกิดขึ้น เราต้องมาดู asset allocation ให้ดีนะครับ กลุ่ม banking financial จะแข็งแกร่งต่อเนื่องไปเพราะเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ตลอด สี่ ปีของโดนัลด์ทรัมป์ขณะเดียวกันกนงไทยก็จะลด ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เต็มที่สำหรับปีนี้เทรนด์ดอกเบี้ยไทยก็จะลง นี่คือภาพมอนิเตอร์ และตลาดหุ้นไทยนั้นเป็น Six of ASEAN Market คือของ Southeast Asia เราเป็นประเทศที่ตลาดหุ้นเลวร้ายสุดๆ วันศุกร์ก็มีเรื่องของ ซี พี โอ ที่ญี่ปุ่นนั้นจะให้ช่วยซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น กับแข่งกับแคนาดาที่ต้องการซื้อ wholesale ของอเมริกของแคนาดาอยากจะซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น take over ไปหมดนั้น ก็ต้องขอพึ่งพาจากพันธมิตรจะเป็นไปได้หรือครับ นี่คือภาพรวมแต่ก็ทำให้ ซี พี โอ ถูกถล่มไปแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อวันศุกร์และทำให้ตลาดหุ้นไทยลงต่อไปถึง ยี่สิบเอ็ด จุดนั้น ก็เป็นจังหวะทดสอบนะครับ ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุด ตลอดสิ้น คิว หนึ่ง นี้จะทดสอบ Over Share Buyback กับแข่งกับกองทุน แอล ที เอฟ ที่ยังมีแรงขายอยู่ เจ็ดแปด หมื่นล้านนั้น และขณะเดียวที่เป็น Share Buyback Cover Short ของกองทุนต่างประเทศจะเกิดขึ้นมาได้ มันอยู่ที่ค่าเงินดอลลาร์และค่าสกุลทองคำแล้วก็ค่าของ Bitcoin คริปโตเคอเรนซีทั้งหมดที่ทำปั่นทำกระแสนะครับ ทั้งทองคำทั้งคริปโตของบิตคอยแล้วก็สกุลดอลลาร์นี่คือแข่งขันแต่เขาไม่ต้องการให้ดอลลาร์อ่อนลงอย่างรวดเร็วหรือแข็งค่าเกินไป นี่คือภาพมอนิเตอร์จะทำอย่างไรเท่านั้นเองก็คือเจรจาการเจรจาเรื่อง trade war การค้าทั้งหมดอยู่ที่รัฐมนตรีต่างประเทศมีโครูเบีย แล้วก็หวังยี่โทกับจีน แล้วค่อยไปดูกับรัฐมนตรีต่างประเทศอื่นทั่วโลกทั้งใน อี ยู ซึ่งคู่แข่งสำหรับอเมริกานั้น อี ยู อ่อนแอลงไปมากแล้วตั้งแต่สงครามยูเครนกับรัสเซียตลอดเกือบ สาม ปีที่ผ่านมานี้ ชัดเจนเลยครับ เรามาดูให้ดีนะครับ เก็บสะสมหุ้นกลุ่ม banking เป็น overweight เข้าไว้กลุ่ม Energy ที่เป็นพลังงานน้ำมันนั้น Neutral หรือ Underweight กลับมาเพิ่มพลังงานในกลุ่มของ โซลาร์เซลล์โซลาร์ ฟาร์มแล้วก็ของ ลมพลังงานแสงอาทิตย์ พลังลมที่จะเติบโตแกร่งในปริมาณสูงมาก เพราะเป็นเรื่องของ Green Energy ทั้งหมด ที่จะรองรับในหุ้นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านั้นก็ต้องพัฒนาขึ้นตลอด สี่ ปีนี้ของทรัมป์แน่นอน แล้วก็กลุ่มของ ชัดเจนครับ Semiconductor เอ ไอ ซึ่งจีน DeepSeek ได้ถล่มออกมาแล้วในตลอดหนึ่งอาทิตย์ แล้วยังมีของ Alibaba ก็มี เอ ไอ ขึ้นมาอีก แล้วมีของ ByteDance TikTok ก็มี เอ ไอ ขึ้นมาอีก เห็นชัดเจนนะครับ และ TikTok ร่วมมือกับสยาม เอ ไอ ของประเทศไทย ซึ่งก็คุณชินเป็นผู้จัดการใหญ่นี่แหละครับ จะเป็นทำให้ไทยเป็นฐาน base ได้ในเรื่องของ Semiconductor เอ ไอ Data Center Cloud Center ที่มาลงทุนมากมายมหาศาล สองสาม แสนล้านบาทนั้น จะเติบโตแกร่งมาก เลือกลงทุนให้ดีนะครับ Banking Semiconductor Chip เอ ไอ ทั้งหมดที่จะเติบโต Consolidate นี้เป็นจังหวะซื้อ แล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มของ Foundation Data Center Cloud Center แล้วค่อยมาสุดท้ายก็คือกลุ่ม Consumption ซี พี โอ ซี อาร์ ซี ซี พี เอฟ ทั้งหมดที่ถูก Consolidate ด้วยข่าวร้ายต่างๆ ก็เป็นจังหวะเก็บ เลือกลงทุนให้ดีนะครับ ยังไงสักครึ่งปีแรก First Half Set Index น่าจะขึ้นมาจุดทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุด แล้วค่อยไปดูครึ่งปีหลังที่เงินไหลมา Emerging Market Southeast Asia เป็นฐาน base ในภาคอุตสาหกรรมผลิตทุกอย่าง ก็จะไปเติบโตแกร่งขึ้นมาได้อยู่ดี เจอกันแน่นอนครับ พันห้าร้อย ทะลุขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด สิ้นปีได้ เช่นเดียวกัน เลือกตัดสินใจเอาเองนะครับ สวัสดีครับ